Username นี่มึงอ่านว่าอะไรวะเนี่ยอ่านยากชิบหายเลย
ความฝันดนุภา กูชื่อดีมโทรมามีอะไร
มีอะไรจะชวนอะไรนักหนาคนหงุดหงิดอยู่
แล้วกูจะรู้ไหมว่ามึงหงุดหงิดอยู่มีอะไรกูวางนะ
อยากวางก็วางไปดิ มึงหงุดหงิดมึงทำไงวะ มึงจะตอบหรือไม่ตอบ
เมื่อหายใจเข้า
ขำเลย
ใครเครียดไหม
ไม่อะเครียดกว่าเดิมอีก กูชวนมึงมากินข้าวกับกูนะ ไม่ใช่พ่อ แล้วมึงก็บอกกูเองว่าอย่าจัดคนอื่น เดี๋ยวกลับไงเนี่ย กูป่ะเดี๋ยวไปส่ง
ไม่ต้องอ่ะ
จะขึ้นรถเมล์ให้มันลำบากทำไมวะ ไม่อยากกลับมากูไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกรถให้
ไม่ต้อง
รอแป๊บนึงนะ